มาที่ประเด็นร้อนที่เกริ่นกันเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะคะคุณผู้ชม พระเค
อืม
ถ้าพูดแบบนี้อาจจะยังนึกไม่ออก แต่ถ้าพูดว่าเคร้อยล้านโอ้โหต้องบอกว่าคดีเนี่ยยาวเป็นหางว่าวก่อ่นหน้านี้โอ้โหไปก่อความวุ่นวายมาเยอะแยะมากมายแต่ที่กลับมาเป็นประเด็นล่าสุดตอนนี้ค่ะคือตอนนี้พระเคบวชอยู่
ใช ใช่ค่ะ
แล้วได้ไปบรรยายให้กับเด็กๆซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่ไปเข้าค่ายแล้วหัวข้อที่บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมอ่ะหลายคนก็เอ๊ะเดี๋ยวนะคือ1ทำไมมาบวชได้หรอกับ 2ทำไมถึงได้บรรยายแล้วปรากฏว่าระหว่างที่บรรยายก็มีพฤติกรรมแปลกๆด้วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ คือเด็กๆก็บอกว่าตอนที่ฟังบรรยายอยู่เนี่ยเอาจริงๆ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเวลาที่เราฟังเรื่องของธรรมะ เราจะต้องรู้สึกเหมือนกับซึ้งในรสพระธรรม หรือว่าสำนึกในสิ่งที่เราเอ๊ะท่านพระท่านสอนว่าเอาเราเคยทำผิดไปต่อไปเราจะไม่ทำอีก
ค่ะ ค่ะ
แต่เด็กๆบอกว่าพอฟังพระเคแล้วเนี่ยรู้สึกอึดอัด แล้วเหมือนบางครั้งก็มีการใช้อุปกรณ์ในการที่จะยิงเลเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ ยิงเข้ามาที่ตาด้วย เด็กๆก็เลยรู้สึกว่ามันรู้สึกอึดอัดมากกว่านะ มันไม่ได้มีความสุขกับการที่จะมานั่งฟังธรรมะเลย
ใช่ แล้วเด็กๆบางคนเขาก็ไปบอกผู้ปกครองบอกว่าบางช่วงเนี่ยเขารู้สึกเหมือนเขาโดนตะคอกอ่ะเขาก็มีความกลัวมีความกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอเป็นประเด็นร้อนแบบนี้นะคะทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสั่งตรวจสอบประเด็นที่มีการวิจารณ์กันแล้วค่ะนายยุทธศักดิ์แก้วพระพานผู้ช่วยโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้รับรายงานปัญหาที่มีการวิจารณ์กันเยอะมากนะคะในโซเชียลมีเดียเรื่องของพระเคร้อยล้านที่ไปบรรยายธรรมะในกิจกรรมค่ายพุทธบุตรปี
อืม อืม
2566 ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็กำลังจะเร่งตรวจสอบเรื่องนี้พระมหาประทีปฐานยุตโตเป็นหัวหน้าพระวิทยากรออกหนังสือชี้แจงยอมรับว่าไม่ได้มีการตรวจสอบประวัติ
ค่ะ อืม
คือไม่ได้มีการตรวจสอบเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้พระเค
ไปทำอะไรมาบ้าง
ไปทำอะไรมาบ้างมีเรื่องราวไปก่อความวุ่นวายอะไรมาบ้าง
ค่ะ
ทางพระวิทยากรที่มาเข้าร่วมทีมก็ไม่ทราบว่ามีประวัติอะไรหรือว่าเรื่องราวไปเคยสร้างปัญหามาก่อนต้องขออภัยทางโรงเรียนกับเรื่องที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
จากพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของพระเคร้อยล้านหรือพระคเนศสุจินโนที่ทำให้ครูอาจารย์และก็นักเรียนไม่มีความสุขไม่สบายใจจากปัญหาที่เกิดขึ้นพระมหาประทีปท่านพูดนะคะบอกว่าทีมพระวิทยากรที่ไปเนี่ยที่ไปบรรยายงานเนี้ยมี5รูปพระเคมากับพระครูใบดีกาที่เป็นรองหัวหน้าพระวิทยากร
ค่ะ
จำวัดอยู่วัดเดียวกันก็ชวนพระเคบอกว่าอ่ะมาบรรยายด้วยกันเพราะเห็นว่าพระเคว่าง
อืม
เอาว่างเอาก็มาช่วยกันมาบรรยายกันเนี่ยก็เลยมาค่ะ
ค่ะ แล้วมันก็เลยเป็นเหตุให้เกิดภาพดังกล่าวนะคะ รวมถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณผู้ชม เดินทางลงพื้นที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์อยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเลยนะคะ ท่านก็บอกให้ฟังบอกว่ากิจกรรมค่ายพุทธบุตรเนี่ยเป็นโครงการเข้าค่ายธรรมะของโรงเรียน น้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่4 รวมแล้วเนี่ย 740 คนมาเข้าร่วมฟังบรรยายธรรมะกัน ซึ่งหนึ่งในพระภิกษุนะคะที่ท่านมาบรรยายสอนธรรมะ ท่านก็บอกละค่ะว่ามีพระเคเนี่ยรวมอยู่ด้วย
ค่ะ
โดยทางโรงเรียนไม่รู้จัก หรือไม่ทราบมาก่อนนะคะ จนเป็นข่าว พระเคเป็นผู้จัดระเบียบบอกให้เด็กๆเนี่ยเอานั่งให้เป็นระเบียบนะลูกอย่าพูดอย่าคุยกัน
ค่ะ
พร้อมทั้งใช้เลเซอร์ส่องไปที่กลุ่มเด็กนักเรียน เหมือนกับที่เราเล่าให้ฟัง จนเป็นกระแสนะคะว่า ใช้ส่องไปที่ตาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันส่องไปที่ตาเนี่ย เราเคยได้ยินคำแนะนำใช่ไหมว่าอย่าเอาไปส่องตามันอันตราย
มันอันตราย
มันอาจจะทำให้ตาบอดได้นะคะ
ใช่ค่ะจากกรณีดังกล่าวค่ะทางผอ.โรงเรียนซึ่งอยู่ในช่วงที่มีการบรรยายด้วยบอกว่าการส่องเลเซอร์เนี่ย ไม่ได้ส่องไปที่ตาแต่พระเคเนี่ยส่องไปยังกลุ่มนักเรียนที่ตอนนั้นเนี่ยมีการคุยกันอยู่เพื่อให้เงียบๆจะได้ฟังการบรรยายธรรมะคือไม่ได้แบบตั้งใจจะส่องจี้ไปที่ตาเนี่ยคืออธิบายแบบนั้นแต่เหมือนว่าอ้าวเห็นเด็กคุยกันไม่ตั้งใจฟังก็ส่องไปเพื่อจะเหมือนว่าให้เขาหยุดตรงนั้นแล้วก็ให้หันกลับมาฟังการบรรยายธรรมะต่อ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่เนี่ยก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทางโรงเรียนได้รายงานชี้แจงไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา 33 หรือว่าสพม. 33 แล้วนะคะ
หนังสือเชิญท่านเนาะเราก็ทำส่งในนามเรียนเชิญท่าน และคณะอยู่แล้วครับเราไม่ได้ลุงบอกว่าพระ กพระขอใช่ไหมให้ท่านคนจัดการหาพระมาให้เราส่วนกรณีที่พระเคเนาะ
ครับ
ผมเล่าจริงว่าหลวงพ่อพระมหาชีพก็ไม่รู้จักจริงๆแล้วตอนที่มาผมก็ไม่รู้จักจริงนะพูดตรงๆเพราะเป็นพระเนาะ
อือฮึ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นพระเค ทุกคนถามครูก็ไม่มีใครรู้จักมารู้จักตอนไหนรู้จักตอนที่มีข่าวเพราะว่าท่านก็เป็นผู้คอยกำกับไม่ได้เป็นวิทยากรท่าน ไม่ได้เป็นวิทยากรท่านคอยกำกับจับไมค์สั่งนักเรียนเงียบที่เขาพูดว่าท่านเงียบตลอดเงียบลูกเงียบเงียบ
อ้าวนี่คือทางท่านผอ.ชี้แจงมาแบบนี้
ค่ะ
ย้อนนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคือเคร้อยล้านเนี่ยเขาเป็นใครก่อนหน้านี้เขาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะแต่ว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆอย่างเช่นถ้าจำกันได้จอดรถหรูเลยกลางถนน
ค่ะ ปล่อยงู
ปล่อยงูใช่ไหมเอาพวงมาลัยเนี่ยมาห้อยคอเอาน้ำแดงราดตัวอะไรต่างๆนะคะจบลงด้วยการทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการโผล่ไปที่สกายวอล์กปทุมวันไปตบหน้าป้าเป้า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็รอบนึงไปโผล่ที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 27 ก็วุ่นวายไปรอบนึงแล้วก็ยังมีอีกรอบนึงที่เหมือนไปที่ห้างดังอ่ะแล้วไปปาอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช่แล้วมันกระเด็นอ่ะขวดมันแตกกระเด็นไปโดนคนที่เขาไปเที่ยวห้างก็ได้รับบาดเจ็บไปนี่แหละค่ะก็เลยกลายเป็นประเด็นนะคะ
ค่ะ ปาขวด ค่ะ ค่ะก็เลยเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าในมุมหนึ่งที่มีการชี้แจงออกมาแล้วเนี่ยจะมีการดำเนินการต่ออย่างไรอีกหรือไม่แต่ว่าหลายท่านก็บอกว่าก็ตอนนี้บวชแล้วอาจจะเหมือนกับอยู่ในช่วงศึกษาพระธรรมหรือเปล่าก็อย่างที่บอกแล้วค่ะเวลามันเกิดเรื่องแบบนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ